และของเล่นแสนรักของพี่ ฉันพ่นไฟใส่แม้กระทั่งตัวฉันเอง
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย กอดวิเศษ เล่มนี้นะคะจะพาเด็กๆไปรู้จักอารมณ์ที่โกรธ โกรธมากๆ ทำร้ายคนอื่นด้วยอารมณ์โกรธอย่างไร แล้วการกอดมันทำให้ตัวโกรธหายไปได้อย่างไร เล่มนี้มีคำตอบค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลยค่ะ เรื่องนี้ผู้วาดภาพและผู้เขียนเรื่องคือเฟยเฟยกัวนะคะ เล่มเดียวกับม้าสีส้มค่ะ ฉันรู้สึกโกรธมาก แต่ฉันไม่รู้ว่าเพราะอะไร ฉันรู้สึกโกรธมากขึ้น แล้วก็โกรธมากขึ้น จนตัวของฉันกลายเป็นสีแดง เล่มนี้ดีมากๆเลยนะคะ เจ้าตัวมังกรหรือสัตว์ประหลาดเนี่ยเปลี่ยนสีได้ค่ะ จากสีเขียวเป็นสีส้ม แล้วก็เป็นสีแดง พร้อมกับใช้ตัวอักษรนะคะ โกรธมากขึ้น โกรธมากขึ้น แบบนี้ค่ะ เมื่อใดก็ตามที่ฉันรู้สึกโกรธ ฉันจะพ่นไฟใส่ แล้วสิ่งนั้นก็จะถูกเผาไหม้ ฉันพ่นไฟใส่แปลงดอกไม้แสนสวยของแม่ และเก้าอี้ตัวโปรดของพ่อ และของเล่นแสนรักของพี่ ฉันพ่นไฟใส่แม้กระทั่งตัวฉันเอง มันทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองเลวร้ายมาก และโดดเดี่ยว และรู้สึกผิด ฉันรู้สึกเศร้ามากจริงๆ แล้วฉันก็สงสัยว่าฉันจะมีความสุขอีกครั้งได้ไหมนะ แต่แล้วก็มีเรื่องวิเศษเกิดขึ้น กอด ฉันรู้สึกแปลกนิดๆ จากนั้นก็รู้สึกอบอุ่นและสงบ และสบายใจ ตอนนี้ตัวเขาเริ่มกลับมาเป็นสีเขียวอีกครั้งแล้วนะคะ ทุกคนในครอบครัวมากอดกัน แล้วฉันก็กลับมารู้สึกชอบตัวเองอีกครั้ง ฉันทำสิ่งนี้ให้ครอบครัวของฉัน ขอบคุณจากที่ช่วยกอดให้หนูหายโกรธ พ่อ พี่ ฉัน แม่ ด้านหลังผู้เขียนเรื่องและวาดภาพเฟยเฟยกัว ผู้แปลนานุคู่ จบแล้วล่ะค่ะ เป็นเรื่องราวที่สื่อสารเรื่องของอารมณ์โกรธและอารมณ์รัก ด้วยวิธีการกอดได้ดีมากๆ เหมาะสำหรับเด็กตั้งแต่สองขวบขึ้นไปเลยนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่มีหนังสือเล่มไหนที่สามารถสื่อสารอารมณ์โกรธหรืออารมณ์ต่างๆได้ อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จัก สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างคลิปเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ